สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับมื้อนี้มาเบิ่ง อ่าลูกผสมดำภูพานนะครับ พอดำภูพานแม่นิวซีแลนด์ไว้นะครับ ออกมานี่ออกมาแปดโตวนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามโตวนะครับ ซึ่งเป็นโตวที่ สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดนะครับ บอสั้นนี่ บรอดมาได้จนป่านนี้นะครับ ก็คือแปดโตวนี่เป็นลูกข้อเอียงหมดครับตาย ตายหมดครับ ที่รอดเหลือมาได้ก็เหลือสามตัวแค่นี้ครับ ตอนนี้กำลังกินเก่งครับผม อายุตอนนี้นะครับก็สามสิบเจ็ดมือครับผม นี่มี มีดำออกมาทั้งหมดแปดตัวมีดำออกมาตัวหนึ่งครับแข็งแรงโดดจุดจุดจุด อ่า ก็มีแต้มขาวครับ มีแต้มขาวที่หน้าผาก จุดหนึ่งครับผม อ่านอกนั้นก็บ่มีครับนอกนั้นดำเมด นี่ฮะ อ่าเหลือตัวแข็งแรงครับ เหลือสามตัวครับ กินเก่งแลนเร็วครับบ่เคยจับบ่ค่อยได้จับมันดอกครับ เพราะว่ามันจับบ่ได้ จนลูกสาวก็บ่เล่นครับตอนนี้เพราะมัน อ่า จับยาก นะ แม่ ส่วนแม่นี่ออกมาหลายคอกแล้วรอบนี้สิให้พักครับผม รอบนี้สิให้พักให้พักเพราะว่า มีมีแม่ออกมาได้อ่า สามแม่แล้วครับ ตอนนี้รอผสมครับผมรอผสมรอครบหกเดือนครับห้าเดือนบ่ผสมครับยังบ่สมบูรณ์แห้ง ให้มันครบหกเดือนก่อนครับผม ช่วงนี้ก็ เอฟ ซี ก็รอแน่สักหน่อยเด้อครับ อ่าเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปไอ้หลายอย่างไปก่อนครับจักคลิปหยังต่อหยังทั้งหาเห็ดทั้งหยังแน่นะครับก็เบิ่งคลิป อ่า ทั่วไปรอครับ ก็ สิมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ กระต่าย มันก็บ่มีหยังหลายครับแค่นี้แหละ ครับ กำลังกินเก่งครับให้กินฟางแห้งครับตอนนี้ หญ้าสดก็ให้กินอยู่แต่ว่า ให้แบบ อ่า พึ่งแดดพึ่งร่มไว้เนี่ยครับ บ่ให้มันสดหลายครับผม อายุสามสิบเจ็ดมือครับตอนนี้ เดือนกว่าแล้ว จับนี่แทบสิบ่ได้ครับเอามือใส่นี่แลนจึ๊ดเลย เร็วขนาด อันนี้คือคอกผมครับ สีหกในน้อยนะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้แม่พ่ท่านพ่อผสมครับอายุก็ สองสามเดือนนี่แหละ สองเดือนครับผม คอกก็ยังบ่สมบูรณ์ดีครับกรง สิปล่อยลงก็ ยังบ่กล้าปานใด <coughs> นี่ครับนี่ ภูพานเลือดร้อยครับผม นี่แม่นี่ ที่ผสมต่อไปครับผม ครับมาอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับ ฟาร์มกระต่ายเนาะกระต่ายเนื้อครับผมนี่อันนี้คือกระต่ายเนื้อ ช่วงนี้ก็ การขายเนื้อก็ยังบ่ปานใดครับเพราะว่าตลาด ยังบ่กว้างปานใดนะครับ ส่วนมากก็ คนที่ซื้อไปก็ ซื้อไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับ ทั้งตลาด สายเนื้อนี่สิเป็นทางภาคใต้นะครับทางชุมพรทางอย่างเขาสิขายเนื้อกันครับ โลละสามร้อย โลละสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ครับ ครับกับพูดคุยมาพูดคุยกับพี่น้องครับ เอฟ ซี กระต่ายเนาะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม